สิบ กรกฎาคมนี้ใครที่สมัครโคคาโคล่าจะถูกเรียกเข้าไป Open House และให้ทำ Assessment ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่สมัครเข้าไปสิ่งที่คุณควรจะเตรียมเลยนะ นอกจากการไปฟัง Open House เขาจะมี Assessment โดยที่เขาให้เวลาแค่ช่วงบ่าย ซึ่งพี่ลักษณ์คิดว่าถ้าหากเวลามันน้อยขนาดนั้น การ Assessment มันจะทำได้ไม่มาก หมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ อาจจะเป็นเช่น หนึ่ง คือการทำ เอช อาร์ Interview ต่อเป็นการคัดกรองผู้สมัครเบื้องต้นรอบแรก คือการได้เจอกรรมการครั้งแรกนั่นเองทุกคนคือการทำ เอช อาร์ Interview หรืออาจจะเป็น สอง ค่ะ เป็นการทำข้อสอบ ซึ่งการทำข้อสอบคืออาจจะเป็นประเภทกลุ่มคล้ายๆ เอช เอส แอล ไปลองเตรียมมาดีๆ เพราะอย่างเช่น Minor เอง เรียกเข้าไป Assessment Final Assessment วันเดียวก็มีการทำ เอช เอส แอล ในนั้น สาม มีอะไรอีก สาม ค่ะ คือการทำงานกลุ่ม งานกลุ่มอาจจะเป็นการทำงานกลุ่มประเภทการเล่นเกมก็ได้ หรือถ้าเป็นแบบทั่วไปการทำงานกลุ่ม คือการทำ Innovation Innovative Business Case ซึ่งพี่รักจะบอกว่ามันจะเป็นไปได้คือ สาม ข้อนี้แหละ ถ้าไม่ใช่สอบก็เป็น เอช อาร์ Interview ก็เป็นการทำงานกลุ่มหรือเล่นเกม เพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวไปเจอกับสิ่งนี้ด้วยนะ คุณอย่าไปแบบแรงๆ เพราะว่าเวลาที่เขาเรียกเข้าไปมันมี meaning เสมอ ถ้าจะฟังแค่ Open House เขาจะบอกเราแค่ Open House อย่างเดียว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่ามีคัด Assessment ด้วยแปลว่านี่คือรอบแรกที่เขาจะคัดผู้สมัครรอบแรก ๆ เลยเบื้องต้น เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพี่ลักเดานะ ถ้าไม่สอบนะ ถ้าไม่สอบก็เป็น เอช อาร์ Interview มีแค่ สอง อย่างนี้แหละ รอบแรกที่เจอหลัง Open House น่าจะเป็นการคัดใครบางคนออกแล้วให้เหลือใครบางคนไว้ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปนะ พี่ลักแนะนำให้คุณเตรียมตัวดีๆเลย ถ้าจะฝึกทำข้อสอบเอง ลองฝึกทำจากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อย ข้อ เพราะใครที่จะไป Minor ค่ะ ด่านแรกที่คุณต้องผ่านก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาจะให้สอบ เอช เอส แอล ซึ่งให้สอบที่ออฟฟิศหรือ onsite เลย หน้าที่ของเราค่ะ คือเตรียมเครื่องคิดเลขไปและทำหน้าที่อะไร เราต้องไปเตรียมฝึกนะข้อสอบ เอช เอส แอล ไว้ก่อน เพราะจะเจอแน่ๆ ข้อสอบ เอช เอส แอล ที่ใช้กันสามัญมีอยู่ สาม type ด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือ numerical numerical เป็นตารางรูปภาพ เอ้ย numerical เป็นตารางค่ะ เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาให้ต้องการให้เรารู้และหา ต้องหาสัดส่วนได้ portion ได้ มีค่าพายสองค่ะ เป็น deductive deductive จะเป็นการจัดสรรเวลาเชิงซ้อน การหาว่าใครจะเจอใครในวันไหนจะเป็นลักษณะนั้น สุดท้ายแบบที่ สาม ก็คือแบบที่เป็น inductive ที่เป็นรูปภาพ ซึ่งพี่รักจะบอกเลยว่าแบบรูปภาพนะ จะเราต้องรู้เนาะหลักๆ คือรู้ว่าต้องหา pattern ให้เจอว่าภาพนั้นนะภาพต่อไปคือภาพอะไร และอีกแบบหนึ่ง inductive ที่เราต้องรู้นอกจากแบบรูปภาพคือแบบ interactive ที่เป็นการลากเชื่อมโยง point ค่ะว่า อันต่อไปที่ควรจะมีลูกศรชี้ไปหาคืออะไร มันมักจะเป็นอนุกรมที่มันเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวอักษร ซึ่งเวลาทำถ้าใครที่เคยทำจะทำได้ง่าย แต่ถ้าใครที่ไม่รู้วิธีการทำนะ ก็จะข้ามข้อนี้ไปได้ง่ายๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าจริงๆมันมีเทคนิคในการทำคุณแค่ต้องรู้ ใครอยากจะรู้เพิ่มเติมลองสั่งซื้อแบบฝึก self-test หนึ่งร้อย ข้อไปฝึกเองได้ ในขณะที่ถ้าใครอยากจะ all in นะ และจะไปหลายโครงการเช่นจะไปโคคาโคล่าด้วย จะไปไมเนอร์ด้วย จะไปลอรีออลอีก พี่บอกเลยว่าช่วงต้นเดือน L'Oreal ก็จะเริ่มคัดผู้สมัครแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปหลายที่แบบนี้ แนะนำให้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับรอบสอนสด มันมีแบบกลุ่มและเดี่ยว แบบกลุ่มจะจัด group class รอบสอนสดสองทุ่มตรงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ในขณะที่แบบเดี่ยวค่ะ แบบเดี่ยวนะคะ สามารถ book ได้ตลอดเวลา ซึ่งตารางเวลาพี่ลักษณ์ตอนนี้ถูก book ไปถึง week ที่สองแล้วนะ ตารางพี่ลักษณ์ตอนนี้ถูก book ไปถึงเดือนกรกฎาคมแล้ว และถ้าใครสนใจให้รีบสมัครเข้าไปด่วน เพราะว่า ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ มิถุนามี special price สำหรับคลาสที่เปิดใหม่เป็นคลาส เซเว่น Day Exclusive คือเรียนสอนสด เจ็ด วันน่ะซึ่งเป็นการเจาะลึกไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เราเป็นเช่น บางคนมีปัญหาเรื่องข้อสอบ ก็จะได้ทำข้อสอบ สอง วัน ในขณะที่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการวิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์ก็จะเพิ่มเป็น สอง วันเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับตัวเราเขาเรามีปัญหาแบบไหน เพราะฉะนั้น MT จริงๆ แล้วเข้าไม่ยากคุณต้องรู้เทคนิค คุณต้องรู้ว่าเขาตามหาอะไร แล้วจะถ่ายทอดสิ่งนั้นออกไปจากตัวยังไง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณต้องผ่าน self test ให้ได้ก่อน ถ้าใครมีปัญหา self test คุณยิ่งต้องรีบมาฝึก เพราะว่าถ้าผ่าน self test ไม่ได้ คุณจะไปต่อในรอบไหนไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้เทคนิคเรื่องนี้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับรอบสอนสดซะ ปรึกษาฟรีค่ะที่หน้าโปรไฟล์กดกด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราแล้วก็